GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ กราบสวัสดีครับพบกันในเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame ในที่สุดนะครับผมโอ้โหก็มีแมตช์การแข่งขันของซากุรางิร่างผมยาวร่าง advance มาให้เราดูเต็มๆแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปดูการแข่งขันนะครับผมผมจะพาไปดู rune และก็ศักยภาพที่เขาใช้แข่งกันครับผมอันนี้เป็นของเซิร์ฟจีนนะครับผมที่เขาแข่งกันครับผมอ่ะไปดู rune และศักยภาพกันก่อนแล้วครับผมก่อนที่จะไปดูการแข่งขันมันๆนะครับผมไป นี่เลยครับผม rune และศักยภาพของเขาที่ใช้ให้กับซากุรางิร่างอัปเกรดตอนผมยาวนะครับผมโอ้โห ตอนนี้เซิร์ฟจีนสามารถอัพเลเวลของ rune ไปถึงเลเวลแปดแล้วนะครับผมของเรายังอยู่เลเวลห้าอยู่นะแต่เลเวลห้าเนี่ยบ้านเราเนี่ยก็แบบโอ้โหกว่าจะเก็บได้สะสมได้ก็ เปลืองทรัพยากรแบบมากๆเลยนะ rune เต็มสามร้อยใช่ไหมแต่อันเนี้ยแบบสามร้อยเก้าสิบอะครับผมโอ้โห อัพไปถึงเลเวลแปดถ้ามาเข้าไทยแล้วสามารถอัพได้ขนาดนี้ผมไม่รู้ว่าสายฟรีจะอยู่กันได้ไหมครับผม เห็นแล้วมันก็รู้สึกเปลืองจริงๆเนาะอัพ rune ไปถึงเลเวลแปดได้นี่ครับผมโอ้โหส่วนมากเนี่ยของที่เขาใช้เนี่ยสรุปเลยครับเขาจะใช้อ่าเกี่ยวกับการ rebound ก็การกระโดดสูงเข้ามาช่วยนะอ่าดูนี่ครับผมประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันมันๆของซากุรางิร่างอัปเกรดตอนผมยาวได้เลยครับผมว่ามันจะมันกันสักแค่ไหนครับผมโอ้ไปก่อนที่จะไปดูนะครับผมเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่นะครับ Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่นเกมซีรีส์ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสมและของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์ซะ โอเคครับมาดูการแข่งขันนัดแรกกันได้เลยครับผมของทีมซากุรางิร่างอัปเกรดตอนผมยาวนะครับผมทีมของซากุรางิจะมีครับผมโอดะเป็นเซนเตอร์ครับผมมีเยมาสึเป็นตัวทำแต้มวงนอกชุดสามแต้มครับผมแล้วก็ซากุรางิร่างอัปเกรดตอนผมยาวน่าจะเอามาช่วย rebound นะครับผมอ่าฝั่งตรงข้ามก็จะมีฟุกุดะมีกอแลและก็ชิโอซากิครับผมทีมของซากุรางิเนี่ยจะให้มิยาสึเป็นตัวทำแต้มแบบจริงๆจังไปเลยนะแต่ฝั่งตรงข้ามก็แก้เกมทันควันครับผมโดยการหยิบเอาชิโอซากิมากันครับผมแข่งกันที่สนามสวนสาธารณะครับผมโดยมีอาจารย์อันไซคอยเชียร์อยู่ครับผมมาดูการจัมบอลโอ้โหเป็นทางซากุระงิได้บอลส่งให้มิยาสึกระโดดชุดไม่ลงแน่นอนครับโดนชิโอซากิกันแบบ แดงเถื่อนโอดะ rebound ได้ส่งให้ชิโอซากิชูตอีกรอบก็ไม่ลงอยู่ดีครับผมโอดะ rebound ได้อีกรอบแล้วก็ชูตก็ไม่ลงครับผม แดงเถื่อนเลยครับผมฟุกุดะได้บอลแล้วขอ rebound เองบ้างนะครับผมชิโอซากิทำไงชิโอซากิแล้วเรามองจะชูตไหมชูตโดนนะมิยามาสึบล็อกไปครับผมตัวเล็กเดียวแต่บล็อกดีจริงๆชูตไม่ลงอีกแล้วครับผมโอดะยัง rebound ได้มิยามาสึก็ฝืนชูตไปครับผมชูตไม่ลงครับผมอือก่อนแรก rebound ได้ส่งให้ชิโอซากิส่งให้ฟุกุดะฮุกไปลงไหมไม่ลงหืม rebound ได้อีกแล้วนะครับผมซากุรางิทำไงไอมิยามาสึชูตอีกแล้วไม่ลงวิ่งไป <laughs> rebound อย่างไกลครับผมโอ้โหชูตอีกแล้วมิยามาสึก็ไม่ลงอยู่ดีครับผมก่อนและ rebound ได้ส่งให้ชิโอซากิทำไงทำไงจะชูตไปส่งให้ฟุกุดะส่งให้ชิโอซากิชูตโดดโอ้โหมิยามาสึบล็อกอีกแล้วนะครับตัวเล็กแต่บล็อกดีจริงๆชูดโดนฟุกุดะบล็อกคืนครับผมแต่โอดะยังไปเอาบอลได้สเต็ปมาด้านซ้ายชิโอซากิก็กันดีเหลือเกินครับผมโอ้โหชูดไม่ลงครับผมนี่ครับยกมือตลอดเลยครับผมไม่ลงอีกแล้วอืมฟุกุดะ rebound ได้ส่งให้ชิโอซากิเอาไงเอาไงส่งให้ฟุกุดะชูดโล่งๆก็ลงสิครับผมโอ้โหกว่าจะได้แต้มกันนะผมรอมาสองนาทีแบบเกือบ แบบนาทีกว่าๆครับผมโอ้โหกว่าจะได้แต้มนะมาดูอ่าซากุรางิ rebound ได้ครับผม ชิโอซากิพุ่งไปเอาบอลส่งให้อืมหลอก layup สองจังหวะลงไปครับผมนำแล้วสี่ต่อศูนย์นะฟุกุดะของเรานะครับผมเอาเอาไงกันต่อซากุรางิส่งให้เมมาสึชูตติดแดงอีกแล้วครับผมซากุรางิวิ่งไป rebound ได้อีกแล้วอ่าส่งให้เอาไงเมมาสึชูตฝืนเลยครับผมอืมอ่าฟุกุดะ rebound ได้ส่งให้ชิโอซากิส่งให้ฟุกุดะใช้ ulti เลยครับผมโอ้โหไม่มีใครกันได้เลยครับผมอ่าสังเกตที่ stack น้องชายคิงคอง ulti ของร่างอัปเกรดนะเต็มอยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับผมตอนนี้เก็บไปได้หกสิบสามแล้วนะครับผมมาดูกันต่อทำไงชิโอซากิ ชูดหลอกแล้วก็ชูดโอ้โหโล่งๆอย่างนี้เก้าคะแนนแล้วครับผมนำห่างแล้วครับผม ทีมของซงเงียจะกลับมาได้ไหมอ่าเมียมาสือชูดบ้างเอาไงเอาไงโอ้โหโชคดีแล้วครับผมลงเลยครับผมต้องฝืนชูดอย่างนี้จริงๆเพราะว่าไม่มีใครทำแต้มได้แล้วนะครับผมสามต่อเก้าแล้วเอาไงครับผมชิโอซากิติดครับผมส่งให้ทำไงส่งให้ชิโอซากิกลับคืนมาส่งให้ฟุกุดะหลอกแล้วก็ layup เข้าไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วครับ เก็บ stack ได้หกสิบเก้าแล้วนะครับผมเต็มเจ็ดสิบห้านะ ulti น้องชายคิงคองจังหวะนี้มิยามัตสึครับผม ulti ลงไปเลยครับผมหกต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับผมอ่าชิโอซากิทำไงกันต่อหลอกหลอกหลอกส่งให้เอาไงคืนให้ชิโอซากิอีกรอบนึงหลอกอีกแล้วแล้วก็ อืมลงไหมไม่ลงโอ้โหโอดะครับผม rebound ได้ส่งให้เมียมาสื่อชุดโล่งๆสิครับผมเก้าต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับผมโอ้โห จากที่ตามถึงเก้าแต้มนะครับผมกลับมาแบบเหลือสองแต้มแล้วนะครับผมชิโอซากิ step step หมุนโดนรบกวนไม่ลงแล้วก็มา <laughs> rebound เองเลยครับผมโอ้โห จังหวะนี้ ulti ไม่ลงอ่าทำไงกันต่อครับผมอ่าส่งให้โอ้โหฟุกุดะล่างอัปเกรดแบบรับลูก dunk กลางอากาศไปเลยสวยงามอ่าสังเกตนะครับผม ulti ของซากุรางิเนี่ยจะเปิดใช้อัตโนมัติเลยนะหลังจากที่เก็บเต็มครับผมเรียบร้อยแล้ว rebound ได้ด้วย อือ rebound ได้อีกรอบไปโอ้โหเปิด ulti แล้ว rebound อย่างเก่งเลยครับผม อือชูดเอาไง rebound ได้สามลูกติดอ่ะแล้วก็ ulti ไปเลยครับผมอธิบายก่อนนะครับผม stack การเก็บของ ulti น้องชายคิงคองล่างอัปเกรดเนี่ยเก็บเก็บเต็มที่เจ็ดสิบห้านะถ้าคือถ้าเก็บเต็มแล้วเนี่ยโอ้โหบล็อกอีกรอบ <laughs> ถ้าเก็บเต็มแล้วเนี่ยมันจะเปิดใช้อัตโนมัติเลยนะแล้วร่างของซากุรางิจะมีออร่าสีแดงๆอ่ารอบตัวอยู่ครับนั่นก็คือการเปิดใช้ ulti คิงคองไปแล้วนะ ดูแล้วเนี่ยทำให้ซากุรางิ rebound เก่งขึ้นมากๆแล้วก็บล็อกเก่งขึ้นจริงๆครับผมเมื่อกี้บล็อกลูกอ่าแอร์กลางอากาศของฟุกุดะไปได้ครับผมแล้วก็ rebound สามลูกติดเลยนะครับผมยังไงลูกโอดะซ้อนอยู่แล้วก็วิ่งไปตะปบคว้าบอลได้ครับผมยังไงไม่ลงอือก็แรง rebound ได้ส่งให้คิโยซากิทำไง ฟุกุดะ โดนบล็อกอีกแล้วนี่ครับผมโอ้โห บล็อกอีกแล้วครับผมโอ้โหมัน <laughs> มันเป็นเซนเตอร์หรือเปล่าล่าอัปเกรดบล็อกอีกแล้วครับนี่ครับผมโอ้โห สามวิสองหนึ่ง หมดเวลา shot clock ครับผมโอ้โห มันมันรับเต็มรูปแบบจริงนะซากุรางิร่างนี้นะมาดูกันต่อครับผมซากุรางิทำไงส่งให้มิยามาสึมิยามาสึทำไงหลอกโดนฟุกุดะบล็อกครับผมชิโอซากิส่งให้ฟุกุดะส่งให้ชิโอซากิทำไงครับผมส่งให้ฟุกุดะจะแอร์กลางอากาศโดนโอดาบล็อกแล้วก็วิ่งไปคว้าได้ซากุรางิของเราโอดาส่งให้มิยามาสึทำไงบอลเลยเจ็ดวิทำไงซากุรางิรับบอลเร็วแล้วก็ layup เข้าไปอย่างสวยงามนะครับลูกนี้นะครับผมโอ้โห ไม่ใช่การ layup แบบโง่ๆแบบร่างหนึ่งแล้วนะซากุรางิเนี่ยรับบอล layup เร็วเลยนะจังหวะนี้ ulti ตามมาสิบห้า สิบห้าต้องได้ต่อเวลาแล้วครับผมโอ้โหเกมดุเดือดจริงๆมาดูกันต่อครับผมกับฟอร์มและ step ของซากุรางิร่างนี้นะ เอาต่อเวลาครับผมมาดูครับผมออร่ายังไม่หายเลยนะ กระโดดเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยโอดะส่งให้มิยามาสึหลอกให้ซากุรางิทำไงชุดระยะกลางลงไหมไม่ลงโอดะ rebound ได้ครับผมส่งให้มิยามาสึถอยหลังไม่ชูดครับผมโดนกันอยู่สองคนส่งให้ซากุรางิหลอกแล้วก็จะ dunk โอ้โห กะจะหล่อแล้วครับฟุกุดะบล็อกไปได้ครับผมสกอร์และส่งให้ฟุกุดะฟุกุดะทำไงหลอกหนึ่งจังหวะอือแล้วก็ลงไปสิบเจ็ด สิบห้าครับผมโอ้โห สุดยอดจริงๆร่างเนี่ยมันทำให้ซากุรางิแบบป้องกันได้แบบสุดจริงๆอ่ะก็เปิด ulti ไปเลยครับผมเรียบร้อย หลังจากที่มันบล็อกใครไม่ค่อยเก่งนะ ดูแล้วแบบบล็อกเก่งขึ้นมากๆ สามสี่ ตารอบเออสามสี่ สามสี่ตาติดนะครับผมรอบเมื่อกี้พูดผิดเลยครับผม <laughs> แล้วก็ชิโอสกิชูดไปก็ผมโอ้ยนำห่างแล้วครับยี่สิบต่อสิบเจ็ดแล้วนะตรงนี้ทำไงส่งให้มิยามาสึชูดเลยครับติดแดงครับผม แล้วโอ้โหนี่นะครับ rebound แบบชนะ ulti ของกอแลได้ผมว่าไม่ธรรมดาเลยนะเอาไงชูแตงอีกแล้วไม่ลงโอดะ rebound ได้ส่งให้ มิยามาสึชูดแดงเถื่อนอีกแล้วครับผมจะเอายังไงกันต่อครับผมไม่ลงแล้วกอและ rebound ได้ส่งให้จะทำ shot clock หมดเลยหรือเปล่าเหลืออีกเก้าวิเอาไงดู ชูดโอ้โหโดนบล็อกอีกแล้วเอาไงกันต่อครับผมเอาไง โดดชูดโดนบล็อกอีกแล้ว หมดเวลาครับผมโอ้โหนัดแรกแพ้ไปครับผมยี่สิบต่อสิบเจ็ดนะครับผมแต่ก็ฟอร์มรวมๆก็สุดยอดจริงๆเดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันต่อเลยครับผมไป let's go โอเคครับมาดูการแข่งขันมันๆของซากุรางิร่างอัปเกรดตอนผมยาวได้เลยครับผมทีมของซากุรางิจะมีซากุรางิร่างอัปเกรดผมยาวมีโอซุมิจุนแล้วก็มิยามัตสึครับผมฝั่งตรงข้ามเขาจะมีครับผมไม่มีเซนเตอร์เลยนะมีฮาเซกาวะครับผมมีมิยางิแล้วก็ฟุคุดะนั่นเองครับผมโอ้โหผมไม่รู้ว่า เขาคิดกันยังไงนะถึงไม่เอาเซนเตอร์มาครับผมส่วนของทีมซากุรางิเนี่ยเหมือนจะให้มิยามัตสึเป็นตัวทำเกมแล้วก็ให้จุนแล้วก็ซากุรางิร่างผมยาวตอนอัปเกรดเนี่ยมาเป็นตัวช่วย rebound นั่นเองครับมาดูการ jump ball ของจุนและฟุกุดะครับผม แน่นอนไปทางจุนที่ได้ครับผมมิยามัตสึหลอกนะครับแล้วก็โดดชูดครับผมติดรบกวนอ่าจุน rebound ได้ส่งให้มิยามัตสึต่อครับผมกระโดดชูดเลยครับไม่หลอกแล้ว จุนก็ยัง rebound ได้ครับส่งให้มิยาสึถอยแล้วก็ชูโดนบล็อกจนได้ครับผมซากุรางิวิ่งไปเอาบอลได้ครับผมวิ่งวิ่งวิ่งคอยสกรีนให้นะครับผมลงไหมยังไม่ลง rebound ได้อีกแล้วนะครับผมซากุรางิของเราครับผมให้มิยามัตสึหลอกส่งให้อ่ะไง นี่มาสกรีนให้แล้วก็หลอกชูดครับรบกวนแดงอยู่ครับผมโอ้โหเป็นฮาเซกาวะที่ rebound ได้ตอนนี้นะครับผมอ่าชูมือชูมือหลอกหลอกกันรบกวนไปให้ฟุกุดะฟุกุดะหมุนแล้วก็โดนจุนบล็อกครับผมโอ้โหแล้วก็กระโดดกบไปคว้าบอลได้ส่งให้มิยาสึชูเลยครับผมลงไหมลงไหมเรียบร้อยสามแต้มแรกมาแล้วครับผมโอ้โห เหมือนเขาจะเอาซากุรางิมาเล่นรับแบบเต็มรูปแบบเลยนะดูกันครับผม ตอนนี้ stack อ่าน้องชายคิงคองเนี่ยเก็บไปถึงสามสิบนะเจ็ดเต็มเจ็ดสิบห้านะก็ไม่ได้เยอะนะครับผมมาดูกันต่อครับว่าเป็นยังไงฟุกุดะ layup สองจังหวะโดนซากุรางิบล็อกเลยครับผมโอ้โหรออยู่แล้วโดนจุนบล็อกอีกรอบแล้วก็ใช้ท่ากบกระโดดไปเอาบอลมาได้ส่งให้มิยาสึออกด้านนอกติดครับผมส่งให้ อ่าซากุรางิทำไงสกรีนให้ด้านนี้แต่มิยาสึไปด้านซ้ายแล้วก็ชูดครับผม จุน rebound ได้อีกแล้วส่งให้มิยาสึทำไงส่งให้ซากุรางิส่งให้จุนเข้าข้างในส่งให้มิยามาสึอีกรอบหนึ่งมิยามาสึหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็ชูดเลยครับผมโอ้โหรบกวนรุนแรงครับผมไม่ลงซากุรางิ rebound ได้อีกแล้วโอ้โห สมเป็นราชา rebound เลยครับผมวิ่งไปตะคุบบอลได้อีกรอบหนึ่งอ้าวติดเลยครับผม ส่งให้ฮาเซกาวะทำไงเซกาวะส่งให้ ฟุกุดะส่งให้ฮาเซกาวะชูตอีกทีไม่ลงซากุรางิ rebound ได้อีกแล้วเป็นการ rebound ครั้งที่สามนะครับผมโอ้ยเอางี้กันต่อจุนชูตกลางครับผมไม่ลงซากุรางิ rebound ได้อีกแล้วเต็มหรือยังเรียบร้อยครับผมโอ้โหน้องชายคิงคองครับผม ulti น้องชายคิงคองติดแล้วนะครับผมร่างซากุรางิจะเป็นสีแดงๆนะอ่ะแล้วก็หลอก layup เลยครับผมโอ้โหได้ใช้เลยครับหลังจากเปิด ulti น้องชายคิงคองนะอ่ามาสรุปกันได้เลยว่า ulti น้องชายคิงคองเนี่ยไม่ต้องกดเองนะครับผมถ้าเต็มเมื่อไหร่เนี่ยมันจะระเบิดพลังออกมาเองครับผมอ่าดูครับผมฝั่งเขาตามมาแล้วสองต่อห้านะครับผมพอเปิด ulti น้องชายคิงคองแล้วร่างของซากุรางิจะมีสีแดงล้อมรอบนะแล้วก็ฮา มียามาสึใช้ ulti ครับผม ยิงเข้าไปสามแต้มฮาเซกาวะตามบล็อกไม่ทันครับผมฟุกุดะโดน ulti จุนไปครับผมส่งให้มิยามาสึเข้ายังไงหลอกหลอกชูสามแต้มไหมชูดไหมไม่ชูส่งให้จุนจุนหลอกส่งให้มิยาสึอีกรอบหนึ่งซากุรางิก็ขอบอลอยู่แต่ไม่ได้ครับผมแล้วก็ rebound ได้อีกรอบเป็นการ rebound ครั้งที่ห้าแล้วครับผมโอ้โห rebound ได้อีกแล้วครั้งที่หกครับผมจังหวะนี้ ยังวิ่งไปกระโดดกบได้อีกครับผมโอ้โห คอยปวดเหลือเกิน จุน rebound ได้อีกบ้างนะครับผม อิมาสึโดนบล็อกอีกแล้วแล้วก็วิ่งกระโดดกบไปคว้าบอลได้อีกไม่ได้แตะบอลเลยครับฝั่งตรงข้ามแล้วก็ยิงเข้าไปครับผมโอ้ย สุดจริงๆร่างแรกก็ rebound เก่งอยู่แล้วนะมาเป็นร่างอัปเกรดยิ่งเก่งไปใหญ่นะสกุลของเราเอาไงลงไหมลงไหมเรียบร้อยลงตามมาสี่ต่อสิบเอ็ดแล้วครับผมเกมนี้มาดูกันต่อเอาไงครับผมส่งให้ยามาสึกระโดดชูดเรียบร้อยไหมไม่ครับผม rebound ครั้งที่เจ็ดครับผมโอ้ยแล้วก็ ulti เลยครับผมขอทำแต้มบ้างนั่นเองครับ อ่าดูกันต่อไงครับผมหลอกให้ฮาเซกาวะชูดเรียบร้อยตามมาหกต่อสิบสามแล้วครับผม ดูกันต่ออีกนะครับผมมิยาสึใช้ ulti โดนอ่าฮาเซกาวะตบ ulti ซ้ำไปอีกรอบครับผมแล้วก็ฟุกุดะจะชูดโดน ulti จุนไปอีกรอบเหมือนกันครับผม ulti มา ulti กลับไม่โกงส่งข้องในให้จุน layup เข้าไปครับผมห่างไปแล้วนะครับสิบห้าต่อหกครับผมเหลืออีกหนึ่งนาทีครับผมฟุกุดะทำไง ล็อกให้เมียเงี้ยเมียเงี้ยโดน โดนมิยามาสึบล็อกไปครับผมมันไงชูดไปโดนฮาเซบล็อกไปอีกรอบแต่ยังกระโดดขวากบไปได้บล็อกอีกรอบครับผม เหมือนเลยแข่งกันบล็อกเลยเกมนี้ไอ้สุกินก็ยังวิ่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 งหลอกหลอกวิ่งหาจังหวะอยู่ครับผมฮาเซกาวะชูดโล่งๆครับผมแปดต่อสิบห้าแล้วพอเอ๋ย อืมเปิดแล้วเปิดเลยนะ ulti ของสกุลนินะครับผม ยาวเลยครับผม rebound ได้ครั้งที่แปดแล้วครับผมโอ้โห rebound ได้เยอะมากกว่าแบบ center อีกนะครับผมสมเป็นราชา rebound เลยครับผมเอาไปกันต่อมาอ่ะหลอกหลอกหลอก rebound ครั้งที่เก้าครับผมโอ้ยเฮ้ยสมเป็นราชา rebound อีกแล้วนะครับผมอ่าลงไปแล้วสิบแปดต่อแปดครับผม เอาไงกันต่อ <coughs> มีอย่างงี้ งี้หลอกๆให้ฟุกุดะฟุกุดะ โดนบล็อกไปอีกสิบเอ็ดวิสุดท้ายโดนบล็อกไปอีก <laughs> ไงมิยามาสึโดนฉกไปไหมครับผมทำไง hook shoot ลงไปเรียบร้อยตามมาสิบต่อสิบแปดครับผมโอ้ เหลืออีกสามวิสุดท้ายไป โอ้โห หมดเวลาครับผมทีมซากุรางิชนะไปสิบแปดต่อสิบครับผมโอ้โหเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมไป let's go โอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปเลยนะครับผมพูดได้คำเดียวว่าสุดจริงๆกับร่างอัปเกรดตอนผมยาวของซากุรางิของเรานะครับผมมันทำมาเพื่อลบข้อด้อยของซากุรางิจริงๆครับผมในเรื่องของการบล็อกนะโอ้โหปกติร่างแรกเนี่ยมันจะบล็อกไม่ค่อยดีจริงๆนะพูดพูดแบบจริงๆนะนะถ้าไม่พึ่งแบบ rune ศักยภาพเนี่ยซากุรางิมันจะเป็นตัวที่บล็อกได้ไม่ค่อยดีจริงๆแต่พออัปเกรดมาแล้วผมสังเกตจากการแข่งขันแล้วโอ้โหบล็อกเก่งขึ้นจริงๆแบบบล็อกแล้วบล็อกอีกไม่รู้จะบล็อกยังไงแล้วครับผมสุดจริงๆแล้วยิ่งทำให้ซากุรางิของเราเนี่ยโอ้โห rebound ได้เก่งสมเป็นอ่าราชา rebound จริงๆครับผมดูจากเมื่อกี้ครับผม step ที่เราเห็นนะอ่า rebound แบบชนะไม่กระทั่งอ่า ulti ของกอแรกผมถ้าธรรมดา rebound นะชนะ ulti ได้ด้วยนะอือแล้วมันทำให้ซากุรางิเนี่ยโอ้โหเล่นเซนเตอร์ได้แบบ เต็มรูปแบบเลยนะเพราะอิงจากมังงะครับผมเพราะว่าอาคางิเจ็บใช่ไหมซากุรางิเลยมาเล่นเซนเตอร์จำเป็นให้อ่ามันอิงตามนี้นะแล้วก็ทำให้ซากุรางิของเราเนี่ยโอ้โหรับแบบเต็มรูปแบบจริงๆหลังจากที่ไปดูไฮไลท์การแข่งขันเมื่อกี้แล้วนะ สุดจริงๆใครที่ปั้นซากุรางิมาแล้วนะครับผมรอได้เลยนะครับผมกับร่างอัปเกรดที่มันจะเข้ามาในอนาคตนะผมแบบเป็นผมผมตอนนี้ผมไม่เคยผมไม่ได้ใช่ main ซากุรางิเลยนะแต่ผมเห็นคลิปอะไรอย่างนี้แล้วนะโอ้โห ผมจำเป็นจะต้องปั้นซากุรางิทิ้งไว้เลยนะผมเพราะว่ามันมีประโยชน์ skill มันมีประโยชน์แบบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น skill วิ่งนะที่ผมเห็นนะวิ่งแบบทั่วสนามเลยนะวิ่งอยู่ตรงแบบอยู่นอกเส้นสามแต้มอ่ะวิ่งไปกวนเขาแต่สามารถวิ่งกลับไป rebound บอลได้จากใต้แป้นอีกอะโอ้โหมันผมว่ามันไวมากเลยนะแล้วอีก skill หนึ่งที่เป็นประโยชน์มากๆนั่นคือ skill กระโดดกบที่กระโดดไปคว้าบอลนะครับผมโอ้โหร่างอัปเกรดนี่ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่คือบอลลอยอยู่กลางอากาศแบบไม่ต้องถึงตกพื้นอ่ะมันวิ่งกระโดดไปคว้ากบได้เลยอ่ะโอ้โห สุดจริงๆไม่รู้จะพรรณนาอะไรยังไงแล้วนะครับผม ใครเมนสกุลรอรอได้เลยรอจัดได้เลยครับผมรับรองไม่ผิดหวังครับผมโอเคท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปการรีวิวไฮไลท์การแข่งขันของซากุรางิร่างอัปเกรดตอนผมยาวนะครับผมอ่าอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGame ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ